Audio Jungle.
มีเด็กมัธยมจำนวนมากพุ่งเป้าเข้าสถาบันชั้นนำ และมีเด็กอีกจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ทั้งสถานะการเงินของครอบครัวไม่เอื้อให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และอีกจำนวนมากที่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองและส่งตัวเองเรียน มหาวิทยาลัยราชภัฏตอบโจทย์ปัญหานี้ด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษา โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ และปรับเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นในด้านต่างๆ เช่น ลดความเหลื่อมล้ำ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มีการจัดทำโครงการร่วมกับชุมชน เพื่อต่อยอดองค์ความรู้และส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน โดยนำความรู้ด้านอัตลักษณ์และทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและจำหน่ายสินค้า โดยใช้หลักการ ต่อยอดอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ช่วยเพิ่มรายได้จากปานกลางเป็นรายได้สูง เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนขยายการส่งออกเกิดเป็น โครงการชุมชนการเลี้ยงผึ้งเพื่อการค้าแบบครบวงจรของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการขยายพันธุ์ผึ้งและการจัดการฟาร์มผึ้งให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ โครงการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น ด้วยอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมฝั่งธนบุรี ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อให้ชุมชนใช้อัตลักษณ์และทุนทางวัฒนธรรม มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและจำหน่ายสินค้า โครงการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและประชาชนในชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนำนักศึกษาลงพื้นที่จริง และร่วมมือกับชุมชนในการสร้างแหล่งเรียนรู้สมุนไพรที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นแหล่งข้อมูลด้านพืชสมุนไพรที่สำคัญของไทย ด้านการส่งเสริมท้องถิ่นและชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งแก่ในชุมชนและคนทั่วไป เกิดเป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น จังหวัดสมุทรสาคร ของคณะวิทยาการจัดการ เป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นของผู้ประกอบการจังหวัดสมุทรสาคร โดยดึงเอาอัตลักษณ์และทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นมาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการจัดจำหน่ายสินค้า ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เกิดเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพงานวิชาการ เทคโนโลยีงานวิจัย และนวัตกรรมสู่ความยั่งยืนครั้งที่ สาม ของศูนย์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาศักยภาพงานวิชาการและงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการระบบสารสนเทศชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รองรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ สู่การปฏิบัติจริงของสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้ชุมชนได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศที่ให้บริการข้อมูลสินค้าชุมชนและเครือข่ายชุมชน เพื่อหาชุมชนต้นแบบ และเพื่อใช้ระบบสารสนเทศในการประชาสัมพันธ์การตลาดออนไลน์ ด้านสังคมเป็นการส่งเสริมสุขภาวะ มุ่งเน้นให้สถาบันทางสังคม ร่วมปลูกฝังค่านิยมวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ โดยบูรณาการระหว่างครอบครัว ชุมชน ศาสนา การศึกษา และสื่อ ในการหล่อหลอมให้คนไทยมีคุณธรรม จริยธรรม ในลักษณะที่เป็นวิถีการดำเนินชีวิต โครงการโรงเรียนเครือข่ายการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อลดภาวะโลกร้อน เป้าหมายลดปริมาณขยะไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ และสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โครงการฐานวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงวัยในชุมชน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ของศูนย์วิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อสร้างเสริมความรู้และความตระหนักด้านสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ และเพื่อเตรียมพร้อมปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ การเสริมสร้างทางการศึกษาและความรู้ โครงการพัฒนาความรู้ด้านภาษาอังกฤษในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมพัฒนาความรู้และทักษะนักศึกษาตามมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับภาษาอังกฤษ หรือ ซี อี เอฟ อาร์ ของสำนักวิเทศสัมพันธ์และเครือข่ายอาเซียน เป็นโครงการพัฒนาความรู้และทักษะภาษาอังกฤษ วิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มีโครงการศิลปกรรมบำบัดและบูรณาการศาสตร์ดนตรีเพื่อชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตตลอดจนสร้างมาตรฐานการเรียนรู้ด้านดนตรี โครงการดนตรี ห้าสิบ ปีบ้านสมเด็จ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบ ห้าสิบ ปีของการจัดการเรียนการสอนด้านดนตรีแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจด้านดนตรีเข้ามาเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเหล่านี้เป็นโครงการทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ชุมชนจะได้รับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจร่วมไปกับสังคม อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนการเรียนรู้ร่วมกันกับมหาวิทยาลัย เกิดเป็นองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ รวมไปถึงเกิดความร่วมมือด้านการวิจัยทั้งท้องถิ่น รัฐและเอกชน ร่วมสร้างชุมชนเข้มแข็งชุมชนจะได้รับการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าธุรกิจชุมชนให้เป็นที่ยอมรับในทุกระดับ ทั้งเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของชุมชน อันเป็นการกระจายรายได้พึ่งพาตนเองได้ สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติที่ต้องการปรับเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีขึ้นในด้านต่างๆ เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข